สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนค่ะ พบกันเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับวันนี้คลิปที่ 2 เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องของ Ecosystem ต่อจากคลิปที่ 1 กันเลยนะคะ นั่นก็คือระบบนิเวศ Are you ready? Let's go ค่ะ ทบทวนหัวข้อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เมื่อคลิปที่แล้ว teacher ก็จะได้สอนเรื่องของการจัดระบบของสิ่งมีชีวิต นักเรียนทราบไหมคะว่า หรือยังจำได้ไหมว่าการจัดระบบของสิ่งมีชีวิตเริ่มต้นจากอะไรนะ แน่นอนค่ะ การจัดระบบของสิ่งมีชีวิตจะเริ่มต้นจากอะตอม อะตอมหลายๆอะตอมเกิดพันธะกัน เกิดเป็นสารประกอบที่เราเรียกว่าโมเลกุล โมเลกุลหลายๆโมเลกุลรวมกันจะเกิดเป็นออร์แกเนล จำได้ใช่ไหมคะ ต่อจากออร์แกเนลคือเซลล์ ถูกต้องค่ะ ทีนี้เซลล์เนี่ยมันจะเป็นหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตใช่ไหม ซึ่งมันก็จะประกอบด้วยออร์แกเนลหลายๆออร์แกเนลใช่ไหมคะ ต่อไปต่อจากเซลล์ค่ะ หลายๆเซลล์รวมกันจะเป็นทิชชู ทิชชูก็คือเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อต่างๆนะคะ เนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อค่ะ รวมกันเป็นออร์แกน หรือที่เราเรียกว่าอวัยวะนั่นเอง อวัยวะหลายๆอวัยวะทำงานร่วมกันเกิดเป็นระบบ เราจึงเรียกว่า organ system ระบบอวัยวะทำงานร่วมกันหลายๆระบบอวัยวะ เราจะเรียกว่าเป็น organism organism ก็คือสิ่งมีชีวิต โอเคนะคะ เกิดสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นแล้ว สิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดรวมกันเราจะเรียกว่า population population ก็คือจำนวนของประชากร ประชากรหลายๆชนิดค่ะอยู่ร่วมกันจะเกิดความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น เราจะเรียกว่าเป็น community community คือความสัมพันธ์ เกิดความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น หรือที่เราเรียกในศัพท์ของชีววิทยาว่ากลุ่มของสิ่งมีชีวิต เมื่อกลุ่มของสิ่งมีชีวิตหลายๆกลุ่มสิ่งมีชีวิตอยู่รวมกัน เราจะเรียกว่าเป็น ecosystem คือระบบนิเวศ นักเรียนยังจำได้ไหมว่าระบบ ecosystem หลายๆระบบ ecosystem เนี่ยหลายๆระบบนิเวศหลายๆนิเวศมารวมกันอ่ะ มันจะเรียกว่าเป็น biome biome คือระบบนิเวศขนาดใหญ่ใช่ป่ะ ระบบนิเวศขนาดใหญ่รวมกันเราจะเรียกว่าเป็น biosphere หรือที่เราเรียกว่าโลกของสิ่งมีชีวิต ภาษาชีวะเขาก็จะใช้คำว่าชีวาลัย จำได้ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไป หน้าที่ของหนูแล้วค่ะ Write the date today brainstorm number 1 to number 6 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ลับสมองครั้งที่ตามแพลตฟอร์มนี้เลยนะคะ ตามรูปแบบนี้เลยเนาะ นักเรียนสามารถ pause ไว้ได้แล้วก็นักเรียนเขียนให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำลับสมองไปพร้อมกันนะคะ Are you ready? Let's go ค่ะ โอเค ลับสมองนะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับการจัดระบบของสิ่งมีชีวิต organizations โอเคนะคะ teacher จะให้มา 6 อย่าง เริ่มจากเล็กไปใหญ่ Are you ready? You have 2 minutes. 1, 2, go. Atom, organism, community, cells, ecosystem and population. ให้เรียงลำดับจากเล็กไปใหญ่ค่ะ Number 1 เล็กที่สุด Number 2 ใหญ่ขึ้นมาหน่อย Number 3 ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ ได้ the last number 6 ต้องใหญ่ที่สุด Have you finished? เสร็จหรือยังคะ นักเรียนเขียนให้สวยนะคะ Write neatly and correctly. เขียนให้สวยแล้วก็เรียบร้อยนะคะ โอเค If you finish เราไปเฉลยกันเลยค่ะ ให้นักเรียนใช้ปากกาสีแดง Use the red pen and check your answer. โอเคนะคะ ใช้ปากกาสีแดงแล้วก็ตรวจคำตอบไปพร้อมๆกับ teacher เลย Number 1 เริ่มต้นจากเล็กที่สุด อะตอม ถูกต้องค่ะ Number 2 ใหญ่กว่าอะตอมต้องเป็นเซลล์นะคะ ถูกต้องค่ะ ต่อจากเซลล์เป็น organism ต่อจาก organism เป็น population ใหญ่กว่า population ค่ะ ต้องเป็น community community ใหญ่กว่า community มี ecosystem ถูกต้องไหมคะ 6 คะแนน ถูกต้องไหมเอ่ย โอเค เก่งมาก very good next เลยค่ะ โอเค ในวันนี้เราเรียนเรื่องของระบบนิเวศนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว เรามาดูความหมายของระบบนิเวศก่อน อย่างที่หนูจำได้ไหมว่าคลิปที่แล้ว teacher ก็ได้บอกความหมายของระบบนิเวศไป ซึ่งระบบนิเวศมันก็คือกลุ่มของสิ่งมีชีวิตใช่ไหม ที่อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกัน และมันต้องมีความสัมพันธ์กัน ซึ่งความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง นั่นก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต และความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต นักเรียนพอจะนึกออกไหมคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ยกตัวอย่างเช่น อย่างเช่นที่บ้านนักเรียนเลี้ยงน้องหมา มีสุนัข น่ารักหนึ่งตัว มันก็จะมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่มันอาศัยอยู่กับสุนัขอยู่บนตัวสุนัข ยกตัวอย่างเช่น เห็บหรือหมัด เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นระหว่างสุนัขกับเห็บใช่ไหม ต่อไป สิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตล่ะ ยกตัวอย่างเช่น ที่บ้านนักเรียนมีต้นไม้ หน้าบ้านก็ได้ค่ะ หน้าบ้านมีต้นไม้ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต อากาศ น้ำ แร่ธาตุ แสงแดด เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันไหมคะ แน่นอนมันต้องมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกัน ซึ่งที่ teacher พูดไปทุกอย่าง มันมีผลต่อการดำรงชีวิตของต้นไม้ที่ teacher พูดใช่ไหม นั่นก็คือมันต้องใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสง และการเจริญเติบโต โอเคนะคะ ต่อไปเลย ดังนั้นทีเนี้ยนักเรียนคะ ระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดก็คือโลกของเรา โลกจัดเป็นระบบนิเวศที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เรียกว่าโลกของสิ่งมีชีวิต ไบโอสเฟียร์ ภาษาชีววิทยาเขาใช้คำว่า ชีวาลัย จำไว้นะ ชีวาลัย โลกของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง Next ค่ะ ต่อไปเรามาดูโครงสร้างของระบบนิเวศ นักเรียนทราบไหมคะ โครงสร้างของระบบนิเวศมันจะมีอยู่ 3 อย่าง อย่างที่ 1 นั่นก็คือ กลุ่มของสิ่งมีชีวิต อย่างที่ 2 แหล่งที่อยู่ และกลุ่มที่ 3 อย่างที่ 3 นั่นก็คือสิ่งแวดล้อม โครงสร้างของระบบนิเวศจะต้องประกอบด้วยกลุ่มของสิ่งมีชีวิต community แหล่งที่อยู่ habitat สิ่งแวดล้อม environment อ่ะ เราไปดูแต่ละอย่างมันมีความสำคัญอย่างไร กลุ่มของสิ่งมีชีวิตหรือ community นะคะ มันก็คือสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกัน อาจจะมีมากกว่า 1 ชนิดก็ได้ อย่างภาพขวามือกรอบสีชมพู มันก็จะมีทั้งยีราฟ ม้าลาย กวางที่อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกัน โอเคนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่ากลุ่มของสิ่งมีชีวิต ต่อมาภาพของกรอบสีชมพูสีฟ้า มันก็คือช้างที่มันมีมากกว่า 1 ตัว มี 1 2 3 มันอาศัยอยู่ร่วมกันในบริเวณเดียวกัน เราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิต ตรงกลางปลาหลายชนิดเลยค่ะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิต ยกตัวอย่างกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่บ้านของเราก็คือ เวลาหนูเลี้ยงปลาอย่างเงี้ย หนูนึกออกใช่ป่ะ มันก็จะมีปลาหลายตัวใช่ไหมคะ มีทั้งสาหร่าย มีทั้งจอกแหนอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในตู้ปลาใช่ไหม นั่นแหละ เราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิต ซึ่งมันอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกัน บริเวณที่มันอาศัยอยู่นั่นก็คือตู้ปลาถูกต้องค่ะ ต่อไปแหล่งที่อยู่หรือที่เราเรียกว่า habitat ก็นั่นก็คือบริเวณที่สิ่งมีชีวิต อาศัยอยู่ นกทำรังอยู่บนต้นไม้ ปลาอยู่ ในน้ำ อันนี้ก็คือรูปปลาตีนที่อาศัยอยู่ตามโคลน ยีราฟอยู่ตามที่ราบ นกที่มันมาหากินบริเวณในบึงใช่ไหมคะกำลังกินกบ โอเคไหม ซึ่งแหล่งที่อยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบนต้นไม้บนดินบนในน้ำเราจะเรียกว่าแหล่งที่อยู่หรือ habitat อย่างเราอาศัยอยู่ในบ้านใช่ไหม บ้านเราก็จะจัดเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย โอเคนะคะ หัวข้อที่ 3 นะคะ นั่นก็คือสิ่งแวดล้อม environment มันก็คือองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต แต่มันจะมีความสัมพันธ์และมีความเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศ อะไรบ้างที่มันไม่มีชีวิต แต่มันมีความเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศ เอาง่ายๆตัวเรา มีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตยังไง อากาศมีชีวิตไหมคะ อากาศไม่มีชีวิตใช่ป่ะ แล้วมันมีความสัมพันธ์ต่อสิ่งมีชีวิต หรือมีความสัมพันธ์ต่อเรายังไง เราใช้อากาศในการหายใจใช่ไหม ดังนั้นสิ่งแวดล้อมอันแรกที่มันมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตนั่นก็คืออากาศ พอเดาทางออกแล้วใช่ไหมนักเรียนคิดว่าต่อไปน่าจะเป็นอะไร แร่ธาตุ แร่ธาตุมีความสัมพันธ์ต่อต้นไม้ต่อพืชใช่ไหมคะ แสงมีความสัมพันธ์ต่อมนุษย์ไหม มีแสงมีความสัมพันธ์ต่อมนุษย์ค่ะ นั่นก็คือจะช่วยในการมองเห็นทำให้อุณหภูมิบนโลกของเราเหมาะสมที่จะใช้ในการดำรงชีวิต และที่สำคัญหลักๆเลยแสงมีความจำเป็นต่อพืชมากๆเลย เพราะพืชจะใช้แสงในกระบวนการโฟโตซินเทซิส ดินเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของไส้เดือน ตัวตุ่น เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของต้นไม้ น้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคของมนุษย์เราใช่ไหม และที่สำคัญน้ำก็เป็น reactant ในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชด้วย เนี่ยสิ่งแวดล้อมที่ teacher กล่าวมาเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่ 5 ตัว มันมีเยอะกว่านี้ แต่ teacher ยกตัวอย่างมาเพียงแค่ 5 ตัวให้นักเรียนเห็นภาพได้ง่ายขึ้น โอเคนะคะ จากตัวอย่างนี้นะคะ teacher ก็ต้องการที่จะยกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นว่าต้นไม้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่มีชีวิต ซึ่งจัดเป็นองค์ประกอบของสิ่งแวดล้อมใช่ไหม มีความสัมพันธ์กันอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น อากาศก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะเป็น reactant ในการสร้างน้ำตาลกลูโคส แร่ธาตุก็จะอยู่ในดินใช่ไหมคะ แสงก็จะใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือโฟโตซินเทซิส โดยจะมีคลอโรฟิลที่อยู่ในใบในการ absorb อีกรอบหนึ่ง ต่อไปดิน ดินก็คือเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือตัวตุ่น แล้วก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของต้นไม้ น้ำก็จะใช้ในการสังเคราะห์แสงแล้วก็ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต น้ำเข้าไปในต้นไม้โดยวิธีการออสโมซิสเข้าไปทางขนราก ผึ้งล่ะ ผึ้งก็ใช้อากาศในการหายใจไง โอเคนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าระบบนิเวศแบ่งเป็นกี่ประเภท คิดคำตอบไว้ในใจค่ะ ระบบนิเวศแบ่งเป็น 2 ประเภท นั่นก็คือระบบนิเวศบนบก และระบบนิเวศในน้ำ โอเค เรามาดูระบบนิเวศบนบก terrestrial ecosystem ซึ่งระบบนิเวศบนบก มันก็หมายถึงระบบนิเวศที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตภายในระบบนั้นน่ะอาศัยอยู่บนพื้นดิน ซึ่งมันก็จะจำแนกออกเป็นระบบนิเวศป่าไม้ ระบบนิเวศทะเลทราย ระบบนิเวศริมภูเขา ดูนะคะ ระบบนิเวศป่าไม้กลุ่มสิ่งมีชีวิตในที่นี้ก็ไม่ว่าจะเป็นแมลง สัตว์ต่างๆ ต้นไม้ โอเคไหมคะ ระบบนิเวศทะเลทรายก็คือพวกอูฐ พวกมนุษย์ต่างๆ ระบบนิเวศที่ราบภูเขาก็คือวัว ต่อไประบบนิเวศในน้ำ Aquatic Ecosystem มันก็คือระบบนิเวศที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตภายในระบบอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำ ก็จะมีพวกกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ในบริเวณระบบนิเวศน้ำจืด และระบบนิเวศน้ำเค็มก็คือสัตว์ทะเลนั่นเอง องค์ประกอบของระบบนิเวศค่ะ องค์ประกอบของระบบนิเวศจะประกอบด้วยองค์ประกอบทางกายภาพและองค์ประกอบทางชีวภาพ กายภาพ physical component ก็คือไม่มีชีวิต องค์ประกอบทางชีวภาพ ชีวะคือชีวิตนั่นเองค่ะ ชีวะคือชีวิต ดังนั้นคำว่าองค์ประกอบทางชีวภาพหรือ biological component มันก็จะหมายถึงองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง เรามาดูองค์ประกอบทางกายภาพก่อน นั่นก็คือ physical component ใช่ไหม อันแรกเลย มันก็คือพวกสารอนินทรีย์ต่างๆ ซึ่งสารอนินทรีย์มันก็คือแร่ธาตุนี่แหละค่ะ จะพบในสิ่งที่ไม่มีชีวิต ธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ต่อไป สารอินทรีย์ สารอินทรีย์ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน จะพบในสิ่งมีชีวิต ซึ่งมันจะไปเกี่ยวข้องกับบทบาทของสิ่งมีชีวิตต่อนะคะ ไอสารอินทรีย์กับสารอนินทรีย์เนี่ย ให้นักเรียนจำดีๆนะ ว่าสารอนินทรีย์มันจะเล็ก มันจะเป็นเพียงแค่ธาตุ แต่ถ้าเป็นสารอินทรีย์มันจะเป็นโมเลกุล มันจะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน นึกออกไหมคะ อย่างในร่างกายของเรา โปรตีนก็คือพวกเนื้อต่างๆ เนื้อกล้ามเนื้อของเราเนี่ยค่ะ ไขมันก็พบใต้ผิวหนังใช่ไหม โอเคนะคะ อ่ะ ต่อไปสุดท้าย มันก็คือสภาพแวดล้อมต่างๆ เช่น แสง อุณหภูมิ ความชื้น และแก๊สต่างๆ ที่teacher ได้ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้แล้ว ดังนั้นองค์ประกอบทางกายภาพ มันก็จะมีสารอินทรีย์ สารอนินทรีย์ แล้วก็สิ่งแวดล้อม องค์ประกอบทางกายภาพ เช่น สารอินทรีย์ สารอนินทรีย์ และสภาพแวดล้อมต่างๆ ต่อไปมาดูองค์ประกอบทางชีวภาพ บอกไปแล้วชีวะก็คือชีวิต ดังนั้นองค์ประกอบทางชีวภาพก็จะประกอบด้วย สัตว์ต่างๆ ต้นไม้ต่างๆ นก กวาง ผีเสื้อ จอกแหน เห็ดรา พวกนี้เป็นองค์ประกอบทางชีวภาพก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลย ดังนั้นองค์ประกอบทางชีวภาพก็คือสิ่งมีชีวิตนั่นแหละค่ะ ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในบริเวณนั้นๆ next เลยนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าสิ่งมีชีวิตมันจะทำหน้าที่ต่างๆของมันใช่ไหม นักเรียนมาดูค่ะ บทบาทของสิ่งมีชีวิตจะถูกแบ่งออกเป็นอะไรบ้าง บทบาทที่1คือผู้ผลิต ผู้ผลิตก็คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ อย่างในรูปภาพที่ teacher เอามาให้หนูดูนั่นก็คือต้นไม้ ต้นไม้สร้างอาหารเองได้อย่างไร ต้นไม้สามารถสร้างอาหารเองได้โดยผ่านกระบวนการโฟโตซินเทซิส นั่นก็คือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง บทบาทที่2ค่ะ นั่นก็คือผู้บริโภค ผู้บริโภคคือใคร คือกวาง ใช่ไหม ใช่ กวางกินหญ้า อันนี้กวางกำลังกินหญ้าใช่ป่ะ มันคือผู้บริโภค ดังนั้นคำว่าผู้บริโภคในระบบนิเวศมันก็คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ นอกจากกวางมีอะไรอีกคะ มนุษย์ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลย ที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ นักเรียนคิดว่ามีอะไรอีก กวาง มนุษย์ แมวได้ไหม ได้ วัวได้ไหม ได้ โอเคนะคะ ต่อไปผู้ย่อยสลาย ผู้ย่อยสลายในที่นี้ก็จะทำหน้าที่ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ให้กลายเป็นสารอนินทรีย์และกลับไปสู่ผู้ผลิต ยกตัวอย่างในรูปภาพนี้ก็คือเห็ด เชื้อ โอเค สไลด์นี้คือผู้ผลิต ผู้ผลิตหรือโปรดิวเซอร์นะคะ หมายถึงใคร ก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ เพื่อที่จะใช้ในกระบวนการดำรงชีวิต และที่สำคัญผู้ผลิตที่อยู่ในระบบนิเวศ จะเป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานในระบบนิเวศ นักเรียนคะ ผู้ผลิตยกตัวอย่างเช่น ต้นข้าว ต้นไม้ และเขาสามารถสร้างอาหารหรือเป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานในระบบนิเวศได้อย่างไร เขาสามารถสร้างอาหารได้ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง บางคนสงสัย teacher ครับ teacher ครับ ผมก็สามารถสร้างอาหารได้นะครับ คำว่าสร้างอาหารในที่นี้ไม่ใช่ว่าทำอาหาร เดินไปครัวหลังบ้านแล้วทำอาหาร ไม่ใช่การสร้างอาหารนะ การสร้างอาหารคือการที่หนูอยู่เฉยๆ ใช้สิ่งแวดล้อม ใช้น้ำ ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้ค่ะ ผลิตขึ้นมาเอง นึกออกไหม ดังนั้นมนุษย์คนเราเนี่ยไม่จัดว่าเป็นผู้ผลิตนะคะ แล้วนอกจากต้นไม้มีอะไรบ้างที่จัดว่าเป็นผู้ผลิต หรือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเอง เรามาดู มีพืช มีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน และมีโปรทิส คุณที่เชื่อว่านักเรียนต้องเคยได้ยินแน่นอนแหละคำว่าสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไซยาโนแบคทีเรีย นักเรียนสังเกตใช่ไหมภายในเซลล์ของเขามันจะมีสีเขียวๆ แน่นอนค่ะ แสดงว่าออร์แกเนลในเซลล์ของสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินจะต้องมีคลอโรฟิลล์ ซึ่งคลอโรฟิลล์ตัวนี้แหละ มันจะเป็นตัวที่ absorb แสง ดึงคาร์บอนไดออกไซด์ ดึงน้ำ ดึงแสงมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสง ดังนั้นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินจึงสร้างอาหารเองได้ ถัดมา โปรทิสคืออะไรคะ teacher นักเรียนคิดว่าคืออะไรเอ่ย ดูจากรูปภาพแล้ว ไม่ใช่พลายน้ำนะคะ บางคนดูหนังเยอะเกินไปจะบอกว่ามันคือพลายน้ำ มันคือสาหร่าย โปรทิสคือสาหร่ายถูกต้องค่ะ สาหร่ายพวก สาหร่ายที่เขาเอามากินกันอะในเซเว่นอย่างเงี้ย แต่อาจจะไม่ใช่ชนิดนี้ นึกออกไหม พวกโปรทิสสิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในตระกูลของโปรทิสอะมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้เพราะอะไร นักเรียนก็สังเกตดู ลักษณะของเขาสิ มันมีอะไรคะ มีสีเขียวใช่ไหม ซึ่งสีเขียวนักเรียนรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องสามารถสังเคราะห์แสงได้ มีคำถามของนักเรียนคนหนึ่ง เมื่อปีที่แล้ว teacher ถาม เขายกมือถาม teacher ในห้อง เขาบอกว่า teacher ครับ teacher ครับ ผมถามหน่อย แล้วแก๊ปอะสีเขียวอะใส่เสื้อสีเขียวเขาสังเคราะห์แสงได้ไหมครับ นักเรียนคะ สารสีเขียวที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ เราจะเรียกว่าคลอโรฟิลล์แต่สีเขียวที่อยู่ตามเสื้อตามหมวกกันน็อกมันไม่ใช่คลอโรฟิลล์มันคือสี มันคือเม็ดสีเขียว โอเคไหม ดังนั้นพี่ที่ใส่เสื้อแก๊ป พี่ที่ใส่เสื้อไลน์แมนสีเขียวจะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ เข้าใจตรงกันนะคะ ผู้บริโภค สไลด์นี้จะพูดถึงผู้บริโภค ผู้บริโภคก็คือ customer customer ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จึงต้องบริโภคสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อการดำรงชีวิต ยกตัวอย่างเช่น ผู้บริโภคพืชก็คือกวางกินหญ้า บริโภคสัตว์ก็คือสิงโตกินวัว บริโภคทั้งพืชและสัตว์ก็ยกตัวอย่างเช่นหมี บริโภคซากคือไฮยีน่า ดังนั้นผู้บริโภคจะแบ่งเป็น 4 ประเภทนะคะ คือบริโภคพืช บริโภคสัตว์ บริโภคทั้งพืชและสัตว์ และบริโภคซาก อย่างมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้อย่างที่ teacher เคยพูดไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม มนุษย์จัดเป็นผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ เหมือนเวลาเอาง่ายๆเราเวลาเราไปกินหมูกระทะค่ะ เวลากินหมูกระทะมีทั้งผัก มีทั้งชีส มีทั้งแฮม มีทั้งหมูสามชั้นเอย หมูสไลด์เอย มีทั้งผักอย่างนี้ใช่ไหม กินทุกอย่าง บริโภคทั้งพืชและสัตว์นะคะ ผู้ย่อยสลายนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่เขาไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ แต่เขาจะดำรงชีวิตอยู่ได้ยังไงอะคะ เขาก็จะย่อยซากสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็นสารอินทรีย์ สารอินทรีย์ที่พูดไปเมื่อสไลด์ที่ผ่านมามันก็คือพวกกลูโคสโปรตีน พวกไขมันต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น เห็ด เชื้อราต่างๆ โอเคนะคะ อย่างความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ที่ teacher พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างในระบบนิเวศอ่ะ มันจะมีความสัมพันธ์กันเริ่มจากต้นหญ้า ต้นหญ้าเป็นผู้ผลิตใช่ไหม ใช่ เพราะหญ้ามีสีเขียว และสีเขียวของหญ้าคือคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์จะใช้ในกระบวนการโฟโตซินเทซิส absorb แสงเข้ามา ดึงคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามา ดึงน้ำเข้ามาเพื่อใช้ในกระบวนการโฟโตซินเทซิส ซึ่ง product ที่ได้จะเป็นกลูโคสหรือแป้งนั่นเอง หลังจากนั้นผู้ผลิตตรงนี้คือต้นหญ้าใช่ไหม จะเป็นอาหาร เป็นอาหารของใคร ผู้บริโภคพืช ก็คือกวาง โอเคไหมคะ กวางตายลงไป กวางตาย ใครทำหน้าที่ต่อคะ เชื้อรา เชื้อแบคทีเรียต่างๆ จะทำหน้าที่ในการย่อยสลายซากของกวางให้กลายเป็นสารอินทรีย์ กลายเป็นสารอนินทรีย์ กลายไปเป็นปุ๋ย กลับไปสู่ต้นหญ้าอีกรอบหนึ่ง เข้าใจใช่ไหมคะ ดูวัฏจักรนี้นะ นักเรียนดูวัฏจักรนี้นะคะ ผู้ผลิตคือต้นหญ้า เป็นอาหารของผู้บริโภคพืชก็คือกวาง กวางกินหญ้า หญ้าติดคอกวางตายค่ะ หลังจากนั้นไม่มีใครทำศพกวาง เห็ดตัวนี้แหละไปย่อยสลายกวาง กวางเป็นซากสิ่งมีชีวิตใช่ไหม ย่อยสลายสารอินทรีย์ให้กลายเป็นสารอนินทรีย์กลับไปเป็นปุ๋ยให้แก่ต้นหญ้าอีกรอบหนึ่ง หรือถ้าหากว่ากวางค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆเคี้ยว กินหญ้าอย่างมีความสุขจนลืมว่าเฮ้ยทุ่งหญ้าตรงเนี้ยมันมีเสืออยู่ ดังนั้นกวางก็จะตกเป็นอาหารของผู้บริโภคสัตว์ นั่นก็คือเสือนั่นเอง มันจะมีความสัมพันธ์เกิดขึ้น ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนี่ก็คือเหยื่อกับผู้ล่า ใครเป็นเหยื่อ กวางเป็นเหยื่อ เสือคือผู้ล่า โอเคไหมคะ ทีนี้เสือกินกวางอย่างตะกะเขากวางติดคอเสือตายทำไงคะ ถูกใครเป็นคนจัดการ เห็ดจัดการอีกรอบหนึ่ง จัดการยังไง ทำหน้าที่ในการย่อยสลายซากเสือค่ะ ให้กลายเป็นสารอินทรีย์อีกรอบ กลับไปสู่ผู้ผลิต แล้วถ้าหากว่าผู้ผลิตตายล่ะ ผู้ผลิตตายมันก็จะถูกผู้ย่อยสลายเนี่ยแหละค่ะ ต้นหญ้ามันตายถูกฝังกลบในดินอย่างเงี้ย ถูกถอนทิ้งสักพักหนึ่งมันจะเริ่มเปื่อยใช่ป่ะ เอาไปเหมือนเวลาที่แบบทำปุ๋ยหมักอะไรอย่างเงี้ย ใบไม้หลายๆอันทับถมทับถมกัน ผู้ย่อยสลายก็จะเป็นพวกแบคทีเรียพวกอะไรต่างๆที่อยู่ในดินใช่ไหมคะ ถ้าต้นไม้หรือต้นหญ้าตาย ผู้ย่อยสลายก็จะทำหน้าที่ในการย่อยสลายอีกรอบหนึ่งนั่นเอง เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้น ผู้ผลิตหญ้าเป็นอาหารผู้บริโภคพืช สรุปค่ะ สำหรับวันนี้ ระบบนิเวศคือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกัน อยู่ในเวลาเดียวกัน และต้องมีความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆ ผู้ผลิตก็คือสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ เพราะและเป็นจุดเริ่มต้นของ พลังงานในระบบนิเวศ ผู้ผลิตอย่างที่บอกไปแล้วมีอะไรบ้างคะ มีพืช ไซยาโนแบคทีเรีย โปรติส จำให้ขึ้นใจนะคะ ผู้บริโภคก็คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ แต่จะต้องบริโภคสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น สุดท้ายผู้ย่อยสลายก็คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ แต่จะดำรงชีวิตด้วยการย่อยสลายซากของสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็นสารอินทรีย์ โอเคนะคะ มาที่สไลด์นี้ สไลด์สุดท้ายแล้วนะคะว่า teacher จะฝากงานให้หนูทำทั้งหมด 4 ข้อ นักเรียนอ่านโจทย์ดีๆ อ่านโจทย์ไปพร้อมกัน Number one ระบบนิเวศหมายถึงอะไร Number two บทบาทของสิ่งมีชีวิตมีกี่ประเภทอะไรบ้าง โจทย์ข้อที่ 2 ถาม 2 คำถาม ดังนั้นนักเรียนต้องตอบ 2 คำตอบ Number three ให้นักเรียนยกตัวอย่างองค์ประกอบของระบบนิเวศมีอะไรบ้าง Number four สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ เขาจะมีบทบาทอย่างไรในระบบนิเวศ โอเคนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ teacher ก็อยากจะฝากนักเรียนว่าให้นักเรียนทุกคนทำงานแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของ teacher ได้เลย พยายามส่งงานให้ตรงวัน หมายความว่าเรามีเรียนวันพุธใช่ไหม ให้นักเรียนส่งงานภายในวันพุธ ถ้าหากว่าส่งวันพฤหัส teacher ก็จะเช็คเพียงแค่ส่งงาน แต่หนูจะไม่มีเวลาเข้าเรียน นึกออกไหมเอ่ย ดังนั้น 1 คลิป teacher จะเช็ค 2 ช่อง นั่นก็คือเช็คช่องเข้าเรียนกับช่องส่งงาน ถ้ามีปัญหาอะไรดูคลิปไม่ได้ teacher ขาวันนี้หนูต้องไปธุระกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ หนูไม่สะดวกดูคลิปในวันนี้ค่ะ หนูบอก teacher ได้ก่อน เราคุยกันได้ทุกเรื่องค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ